ผมชื่อเด็กชายเด็กชายชนทโชคชูชยัยอายุได้เท่าไรอายุกี่ขวบสามขวบครับเอ่ออ่าน้องโชคสววไอวิรูปะเควิรูปะเคฮิมีมีตั้งมีตั้งเอลาปะเทหิมีจะพ่ายาปูเตฮิมีมีตั้งมีตั้ หาโคตาเกหิจะอัปาทะเกหิมีมีตั้งมีตั้งที่ปาทะเกหิมีจะตูปาเทหิมีมีตั้งมีตั้งผ้าหูปาเทหิมีมาวังอัปาทะโกหิ่งสีมามังหิงสีที่ปาทะโกมาบังจะตูปาโทหิ่งสีมามังหิงสีผ้าหูปาโทสัพเพสตาสัพเพปนาสัพเพปูตาจะเกวลา สัพเพพาธานิปัสสันตุนาคิติปะปะมาคขมาอัปปะมานุพุทโธอัปปะมานุธรรมูอัปปะมานุสังโฆปะมานาวันตานิสีลิงสัปปานิอะหิวิทิกาสัตปะทีอุนานาปิสารภูมูสิกากตามิลคะกตามิปาลิตาปฏิกามาตุพุตานิ ขาว่าโต๊ะนมูสัตตานังสัมมาสัมพุทธ,ธานะ